ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะสาธิตวิธีการถักตัวงอ ตัวงอมันจะมีงอซ้ายกับงอขวา วิธีถักตอนเริ่มเหมือนกันนะคะ มันจะแตกต่างกันตรงที่ดัดให้มันงอซ้ายงอขวาค่ะ ดูรายละเอียดข้างในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะพาถักตัวงอ ตัวงอหน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันจะมีงอด้านซ้ายกับงอด้านขวานะคะ แบบนี้นะ ตอนที่เวลาเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มต้นเหมือนกัน เริ่มต้นถักเป็นก้านขึ้นมา แตกต่างกันอยู่นิดเดียวตรงที่ดัดให้มันเป็นตัวงอ เนี่ยค่ะ มันจะตรงกันข้ามกัน เราจะเอามาตกแต่งดอกไม้เพื่อให้งานตัว Motif ของเรานะคะ มัน มีความสมจริงแล้วก็หวานหวาน ปริมาณแล้วแต่เราจุดที่จะเอาลงแล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้พี่เมย์มีลงไปบางส่วนละ ตัวงอ ตัวนี้ เรามาดูวิธีถักนะ ไหมที่ใช้ถักตรงนี้จะเป็นเส้นขนาดเบอร์ยี่สิบนะคะ ที่พี่เมย์ใช้อยู่จะเป็นคอตตอนตีเกลียวค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นทิวลิปเบอร์สาม หัวเข็มขนาด หนึ่งจุดสาม มิลนะคะ เราจะเริ่มถักออกมาเป็นตัวฐานของมันก่อน วิธีถักตัวฐาน เราจะเหลือปลายไว้ เพราะว่าลายนี้เวลาเราเอาไปประกอบเราจะเผื่อหางไว้เอาไปเย็บติดนะคะ ความยาวตามชอบเลยนะ แล้วเราก็จะขึ้นเริ่มต้นด้วยโซ่สามค่ะ พอเราถักโซ่สามเสร็จแล้วนะ เอาหัวเข็มแทงลงไปตรงโซ่ตัวที่สอง แทงด้านล่างแบบนี้ เราก็ดึงขึ้นมา แล้วเราก็รวบ หลังจากนั้นก็หมุนนะคะ พอหมุนเสร็จแล้ว แทงตัวนี้ ลงมาถึงตัวด้านล่างเลย ดึงไหมผ่านสองห่วง แล้วรวบ ตอนเริ่มต้นนะคะ จะยากนิดนึง หลังจากนั้นก็แทงตรงที่เป็น สองห่วงตัวนี้ ความยาวตามชอบ ถ้าชอบให้ก้านมันยาวๆก็ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเซนก็ได้นะคะ เอาไปแต่ง ทำใบไม้เพิ่มเข้าไปก็สวย ถ้าเป็นอันสั้นๆ เหมือนที่พี่เมย์ทำเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ สิบสาม เซน สิบสอง เซนประมาณนี้ความยาว เวลาแทงเราจะแทงลงหมุนนี้ก่อนนะคะ หมุนแล้วก็พลิกงาน พอพลิกงานเสร็จแล้วแทงตรงนี้ ตรงสองห่วงเนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงไหมเข้ามา แล้วก็รวบ เหมือนถัก single crochet แต่แทงผ่านสองห่วง เอาแรงมือโดยที่ไม่ต้องดึงขึ้นมา ใช้ดันหัวเข็มเข้าไป แบบนี้ค่ะ ดันหัวเข็ม ต้องดันหัวเข็มนะ ห่วงมันจะได้ขยาย แล้วมันจะเท่ากัน ชิ้นงานออกมาก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ ความยาวตามชอบเลยนะคะ พี่เมย์จะถัก ออกมาทั้งหมด สิบเจ็ด เซน ถักไว้เลยสองเส้น แล้วเรามาดูวิธีที่จะทำให้มันเป็นตัวงอซ้ายกับงอขวา พอได้ความยาวตามต้องการแบบนี้แล้วนะ เรามาดูงออันแรกก่อนนะคะ เอางอปกติก่อน โดยที่ยังไม่ต้องฝืนมือ แทงด้านบนนี้เลย แทงจากข้างหน้าไปหาข้างหลัง ดึงไหมเข้ามา ตรงนี้จำนวนห่วงแล้วแต่ชอบนะคะ ตั้งแต่สิบสองห่วงขึ้นไปอะสวย พี่เมย์จะดึงสิบสองนะคะ เวลานับห่วงแรกไม่นับ อันนี้สี่แล้วนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ห่วงที่สิบสอง พอได้ห่วงที่สิบสองเสร็จแล้วจับตัวนี้ลงมา ดันหัวเข็ม พอดันหัวเข็มเสร็จแล้วเราจะเอาหัวเข็มดึงไหมทั้งหมดผ่าน ตรงนี้ต้องประคองไหมให้ดีนะ พอดึงผ่านออกมา เราจะแทงไปตรงที่จุดสุดท้าย ดึงผ่านหนึ่งรอบ แล้วเราก็หมุน หมุนตามที่มันงอเลยค่ะ พอหมุนมาตรงนี้เสร็จแล้ว เอาหัวเข็มแทงตรงนี้ แทงย้อนสองห่วง ดึงผ่านสาม เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตัดไหมได้เลย อันนี้มันจะงอเข้า งอซ้ายนะคะ เวลาดูว่ามันจะเป็นงอซ้ายหรือจะเป็นงอขวาให้เราดูด้านที่เป็นด้านผูก ด้านโชว์งาน เราใช้เข็มปักคอสติสนะ ในการเชื่อมต่อ อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีเชื่อมต่อ อันนี้มันงอซ้าย พอมันงอแบบนี้เสร็จแล้ว ตามแรงมือมันเลยค่ะ มันงอมาชนกับหลักไหน เราก็ยึดกับหลักนั้นเลย พอยึดเสร็จแล้ว แทงย้อนกลับมาหาตัวเก่ามัน แล้วดึง แล้วเราจะซ่อนไหม วิธีซ่อนไหมนะคะ เราก็ซ่อนไปตามลาย ถ้าตรงนี้มันซ่อนยาก เรามาซ่อนฝั่งนี้ แทงไปข้างหน้า แทงย้อนเพื่อล็อกไหม แล้วก็เอาปลายเศษไหมเนี่ยให้มันซ่อนเข้าไปในลาย ตรงนี้มันจะล็อกนะคะ เนี่ยล็อกเข้าไปเลย เราต้องล็อกนะไม่ใช่สอดอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็ตัด เราจะได้เป็นตัวงอแบบนี้ เวลาเราเอาไปใช้เราก็ดัด ดัดตัวงอ ตัวงอปกติมันจะงอแบบนี้นะคะ งอแบบนี้ อันนี้งอซ้าย ทีนี้มาดูวิธีทำงอขวา งอขวามันจะฝืนมือ ตอนที่ทำงอซ้าย เราแทงด้านนี้ แทงจากด้านหน้าไป ทีนี้ถ้างอขวามันแทงจากด้านหลัง ดูหัวเข็มนะ แทงจากด้านหลังตวัด ขึ้น แทงจากด้านหลังมา ตวัดขึ้น สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า สิบ สิบเอ็ด มันจะฝืนมือนิดนึงนะ เราต้องประคองให้ดี สิบสอง มันจะอยู่ท่านี้นะ มันจะกลับด้านกัน ทีนี้ดึงให้ผ่านค่ะ ดึง มันจะทะลุผ่านออกมา แล้วตัวนี้มันจะงอ เราก็แทงลงไปตรงอันสุดท้ายเหมือนเดิม แทง ดึงผ่านครั้งที่หนึ่ง แล้วหมุน พอหมุนเสร็จแล้วนะคะ ย้อนขึ้นมาตัวนี้ ดึงผ่าน ตัดไหมได้เลย มันจะตรงกันข้ามกับอันที่เราทำเมื่อกี้ คนละด้านกัน ทีนี้พอเราทำตัวงอเสร็จแล้วเราก็เอาไปแต่งได้นะคะ ทำใบไม้โผล่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ ใบไม้ก็ใช้วิธีถักใบไม้เหมือนที่ทำให้ดูตรงคลิป ไอ ศูนย์ หนึ่ง ไอ หนึ่ง หนึ่ง หก ก็ได้นะคะ ที่พี่เมย์ทำให้ดู มันชนกันตรงไหนก็แทงได้เลย แทง แล้วมันก็จะมาเชื่อมต่อกับตัวนี้ เพื่อยึดให้มันชนกัน พอยึดให้มันชนกันเราก็หมุนไปด้านหลัง ซ่อนไหม ซ่อนไหมต้องซ่อนด้านหลังนะคะ แล้วเวลาเราแทงไปข้างหน้าเราต้องแทงย้อน อันนี้แทงไปข้างหน้าก่อนนะ ข้างหน้า ต่อไปย้อน ย้อนหลักสุดท้ายเนี่ยค่ะ แล้วก็ดันไป ตัวนี้มันจะล็อก เนี่ยค่ะไหมมันจะล็อก ดึงเข้าไปไม่ให้มันหลุด ก็ตัดได้เลย เวลาเราเอาไปประกอบ เราก็จะเย็บติด เย็บติดกับดอกไม้ เย็บติดกับโครงที่เราต้องการทำตัวงอ เราต้องดัดมัน ตรงนี้ก็เอาไปใบใบไม้มาแต่งสวยนะคะ ทำเป็นรอยหยักก็สวย นี่ค่ะ มันจะมีงอซ้ายกับงอขวา จำนวนที่ทำไว้นะคะ กี่อันก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา แล้วเราก็เอาไปแต่งที่ตัวเสื้อค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อ Irish Crochet ตัวนี้นะ MI ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พี่เมย์แนะนำให้คุณดูเป็นอัลบั้มของ Playlist นะคะ แล้วคุณจะเห็นข้อมูลทั้งหมด ตั้งแต่พี่เมย์เริ่มถักตัว Motif เลยค่ะ จนประกอบเป็นตัวเสื้อจนถักตะข่ายจนเสร็จเป็นตัวนะ คุณจะเริ่มเห็นเป็นตัวเสื้อตัวนี้ที่ขึ้นลายให้ดูตัวนี้ค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ยูทูป Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ ห้าสิบ บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใครเลยนะคะ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ค่ะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ ยูทูป Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ